การสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจหลักของการยางแห่งประเทศไทย และยิ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างรุนแรง รัฐบาลโดยการยางแห่งประเทศไทย จึงได้มีการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวนยาง ในกรณีที่ราคายางตกต่ำเพื่อเพิ่มรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง
ถ้าพูดถึงเรื่องยางพาราตกต่ำนี่แย่มากๆเลยครับช่วงนั้นรายได้อื่นผมไม่มีเลย ไม่ตังไม่พอส่งลูกเรียนต้องยืมก็มาจ่ายแต่พอตอนหลังนี้การยางแห่งประเทศไทยได้เข้ามาช่วยเหลือเรื่องประกันรายได้ประกันราคาให้กับเจ้าสวนยางนี่ก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นถ้าเขาไม่มาช่วยช่วงโควิดนี้รู้ๆกันว่าเป็นกันตั้งโลกไม่ใช่แก่บ้านเราการค้าการตลาดก็ไปไม่รอด ซึ่งการมีการประกันรายได้นี้สามารถทำให้ชาวสวนยางไม่เดือดร้อนเท่าใดมีชีวิตดีขึ้นว่าเดิม
เกษตรกรส่วนใหญ่ จะกระตือรือร้นที่ต้องการจะทราบข้อมูลนะครับของตนเองนะครับ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ ของตนเองได้อย่างเต็มที่นะครับ ส่วนผู้นำชุมชนเองก็ให้ความร่วมมือนะครับในการช่วยการประชาสัมพันธ์นะครับ บอกกล่าวกับเกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่ของตนเองนะครับ รวมถึงได้แจ้งปัญหาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ เพื่อให้เกษตรกรนั้นได้รับผลประโยชน์ในส่วนที่พึงได้อย่างเหมาะสมครับ
จากโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง และการสร้างอาชีพเสริมให้กับเกษตรกรทำให้วันนี้จรัญแสงสว่าง เกษตรกรผู้ปลูกยางอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร และครอบครัว มีรายได้ที่มั่นคงยิ่งขึ้น สามารถก้าวผ่านวิกฤตในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืน
ก็อยากจะขอบคุณการยางแห่งประเทศไทย ที่มีโครงการประกันรายได้เพื่อช่วยเหลือชาวสวนยาง และก้าวมาส่งเสริมอาชีพให้มีรายได้ที่มั่นคง ก็อยากมีโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ